มีอะไรโชว์ได้
มันจะมีขั้นตอนหลายหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมมุติว่าเราไปถึงในที่เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ จะมีตั้งแต่รูปแบบของการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยโดยไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ กับในกรณีของการใช้อุปกรณ์นะครับ
ใช้เอ็นร้อยกระดูก
นะครับ
มันแบบแผ่นเล็กมาก
รู้สึกไปเอง
ไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ เพราะว่า อย่างกรณีของผู้บาดเจ็บนะครับ ถ้าในกรณีของไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้พูดง่ายๆว่า ใช้ตัวเองเป็นหลักแล้วนำผู้บาดเจ็บออกมาจากที่เกิดเหตุนะครับ สมมติว่าไม่ คนคนไข้ บ่นบอกว่าปวดหลังแต่คอไม่มีปัญหานะครับ สมมติว่าอย่างนั้นนะครับ พอไปถึงเนี่ยนะครับ พอไปถึงนี่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือทำไงที่จะเคลื่อนย้ายออกมาจากซากยานพาหนะ นะครับ
อันนี้ติดภายในใช่ไหมฮะ
ติดภายใน นะครับ เขาจะเอาฝ่าย นะครับ สมมติว่าเป็นคนขับนะครับ นะครับ นะครับเวลาไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เราจะต้องพูดง่ายๆว่า ปลดเบลเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเนี่ยแต่ปัญหาคือ คนไข้ปวดหลัง นะครับงั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนำผู้บาดเจ็บออกมาจากที่เกิดเหตุก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะใช้วิธีการพูดง่ายๆบางคนเขาบอกว่าเหมือนการสะบัด นะครับสะบัดตัวให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยหลุดพูดง่ายๆขยับตัวนิดนึงเพื่อให้เราสามารถมีพื้นที่ในการช่วยเหลือได้ นะครับ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอ สามารถขยับเรียบร้อยได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเหมือนไม้ดามลากออกมาจากในตัวซากรถนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำได้ดีเนี่ยนะครับ กระดูกสันหลังเราจะใช้ตรงหน้าขาเนี่ยเป็นเหมือนไม้ดามทั้งตัวแล้วลากออกมานะครับ มันจะมีในสองกรณีนะครับกับอีกอันนึงในกรณีของการใช้อุปกรณ์ ในกรณีของการใช้อุปกรณ์เนี่ยมันจะเซฟมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในกรณีพวกนี้เราจะใช้ในกรณีไหนที่เกิดเหตุมันมีความอันตรายและจำเป็นจะต้องรีบเคลื่อนย้ายประเภทแบบ เกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ยไฟกำลังลุกอยู่นะครับ ถ้าไม่รีบเคลื่อนย้ายพูดง่ายๆว่าณเวลานั้นเราไม่สามารถใช้อุปกรณ์ได้ละนะครับ เพราะว่าความความเสี่ยงมันมีสูงนะครับ อย่างที่ว่านะครับสมมติว่า นะครับ นะครับ นะครับเราจะสะบัดอย่างที่ว่านะครับ นะครับ นะครับหลังจากนั้นเราจะใช้
ขยับตัว
ตัวเองกับต้นขาเนี่ยนะครับเป็นหลัก ในการลากออกมานะครับสังเกตไหม
อืมขาค่ะ
นะครับขาผมจะลากแนบกับหลังคนไข้เลยนะครับลากออกมานะครับพอลากหลุดปั๊บเนี่ย ค่อยมาส่งข้างนอก นะครับแล้วก็ให้การดูแลต่อ
ลากยังไง
นะครับมันอันนี้คือรูปแบบของการใช้ไม่ใช้อุปกรณ์ นะครับกับอีกอันก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ ป้องกันหลังให้มากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกชื่อแคนดิด นะครับ ใช้ป้องกันพูดง่ายๆว่าล็อกคอดูแลเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังด้วยต้นคอด้วยเรียบร้อยนะครับวิธีการทำมันจะง่ายกว่า
นอนลง
นะครับเดี๋ยวต่อเนื่องไปเลย นะครับ
ว่าเลยหลังตาย ขนาดไม่เตรียมนะไม่เตรียมอุปกรณ์เตรียมนะ
หมอช่วยอธิบายด้วยได้ไหมคะว่าตอนนี้เขากำลัง
ตอนนี้เป็นการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า ตัวตัวดามดามต้นคอครับหรือว่า collar นะครับซึ่ง collar เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ
นี่ไง
นึกออกไหมครับว่ามันจะมีแบบอ่อนก็มี
เจ็ดกำลัง
ที่เราเวลาตกหมอนหรืออะไรเนี่ยนะครับนุ่มๆอันนั้น ใช้ในกรณีของอุบัติเหตุอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องมีความแข็งแรงพอสมควรส่วนใหญ่วิธีการเลือกเนี่ยนะครับ เราต้องการให้ตรงเนี้ย พูดง่ายๆว่าเป็นการไม่เคลื่อนเลยนะครับในระหว่างการช่วยเหลือเนี่ยนะครับซึ่งการเลือกของไอ้ คอล่าหรือว่าเฝือกคอเนี่ยนะครับมันจะดูตรง ระหว่างตรงบริเวณมุมมุมล่างของกระดูก ขากรรไกรล่างนะครับไปชนกับบริเวณ ของ ไหปลาร้านะครับอันนั้นคือความกว้างของมันนะครับซึ่งในกรณีที่ไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะ นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะมีรถตามรถพยาบาลหรือตามโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับสมมติว่าไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้บาดเจ็บไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ หรืออาจจะพูดง่ายๆว่ากลับบ้านต่างจังหวัดนะครับเสร็จแล้วตกตกจากที่สูงหรืออะไรนะครับแล้วต้องการคนไข้บ่นปวดคอเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับมันก็มีกรณีของเขาเรียกว่า เฝือกราคาถูก นะครับเอามาจากไหน พวกเรานักหนังสือพิมพ์นะครับ เราก็ใช้หนังสือพิมพ์เป็นหลักนะครับ หนังสือพิมพ์อาจจะใช้เป็นของอะไรหนาๆหน่อยบางกอกโพสต์หรืออะไรนะครับที่มันหนาๆนะครับอันใหญ่ๆนะครับไม่ได้ไม่ได้โฆษณานะครับยี่ห้ออะไรก็คมชัดลึกก็ยังได้นะครับหรืออะไรก็ได้โพสต์ทูเดย์ก็ยังได้อยู่นะครับขอให้มันหนาๆจะพับนิดนึงนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าความ ความกว้างของเฟือกเนี่ยเราจะดูตรงจากตรงบริเวณขอบล่างของขากรรไกร ล่างนะครับไปจนกระทั่งถึงตรงบริเวณ ขอบบนของกระดูกไหปลาร้าอันนี้คือความกว้างของตัวเฟือกที่ควรนะครับแต่ละคนมันจะช่วงไม่เท่ากันนะครับเราสามารถใช้พับไปหลายๆทบเลยก็ได้ นะครับอันนี้ผมส่วนใหญ่ผมบอกว่า สมมุติว่ามันใหญ่ๆนะครับอย่างที่ว่า